อ่ะพี่น้องครับ หลังจากที่เราไปเบิ่งเวทีมาแล้วนะครับผม กะแคบอยู่ แต่ว่าก็เล่นได้คือเก่าแล้วพี่น้อง ครับผม
เที่ยวเต้าเพื่อนมาตัวนะ
แม่น
ว้ายทะเบียนลพบุรีรถคันนี้คุณคุณวะ
โอ้ มองอยู่กับห่มใหม่ห่มไหลห่มไหลห่มไหลห่มใหม่
มีองค์ใหม่มึงเจ้าอยู่
สวัสดีเสียยะนะครับ
โอ้
กำลังดังเลยนะ คนดังคนดัง
เด้
<laughs> ลูกพี่จะว่าท่านอินิติ บ่ อ๋อ <laughs>
เอาเปลี่ยนหน้าไหมลูกเปลี่ยนหน้าไหมลูก
โอ้ยฮอนฮอน
ใบเขาขายมาสุดสุดทางอยู่คือบ่บอกไม่ได้จอด
อันนี้ขั้วครับพี่น้อง กำลังหนึ่งเข่า กำลังหนึ่งเข่าครับ เพิ่งมาหอดมาไม่หน่อย ฮะ บอก ข่อยโอ้ยที่ข่อยจอดถ่ากัน ยังอีกทางนี้
อายแล้ววันอายกล้องแล้ว พี่น้องเพิ่นอยากเห็นมา เพิ่นอยากเปลี่ยนรถเปลี่ยนหน้าไหมล่ะ
เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเพิ่นเบิ่งรูปเปลี่ยนหน้าเพิ่นเบิ่งดู
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
เนี่ยเปลี่ยนหน้าเพิ่นเบิ่ง เปลี่ยนแล้วเด้อเว้ย เอาเปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เดี๋ยวนี้หน้าไม่หน้านี่นี่หมู่บ้านเนี่ย
โอ้ เปลี่ยนก่อน โอ้เปลี่ยนหลายครั้งแล้วมันบ่ดีเพิ่นเปลี่ยนอยู่นี่สองเที่ยแล้วเด้
ปวดโฟเนาะ
เปลี่ยนบาดนี้ยันมันเละครับกว่านี้ มันเปลี่ยนอีกบาดนี้มันสิเละครับไปครับกว่านี้
เพราะว่าหันเปลี่ยนออกมานี่ยันเอาหูใส่บ่เห็น ยันใส่บ่ครบ
มันหลงทางพาหลงทางบ่
ไป
บ่ลงดอกไม้
ก็นั่งมาหอดแท้
บ่จักนอนอย่างเดียว
ไปไปดินปลาอ้อยปะ
โนคอมเมนต์เพราะว่า เว้าดูเขาสิบอกว่ามาขับเอง
เออแม่น ป้าไปเล่นปลาอ้อยปะ
โอ้คอยบ่ว่าง
ไปเลี้ยงเงินที่ข้อเจ้าไปดิเอาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
เปลี่ยนหน้าให้เบิ่งดู อันนี้กล่องเดียวกล่องเดียวกล่องเดียว กล่องเดียว
กล้องเดียวเปลี่ยนหน้าเพิ่น
เปลี่ยนหน้าดู
โอ้ย
มันสิ
เปลี่ยนไม่ได้ครับ เปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียว
บ่แม่น
ไปเบิ่งทางพุ่น <coughs> รถก็จอดไกลครับพี่น้อง <coughs> พี่ครับ เพิ่นคือว่าให้เล่นอยู่นี่เนาะ โอ้ อุ้ยผู้ใดน่ะ ผู้ใดอันใหญ่ๆน่ะ คือชอบคุณคุณ จันเบิดกับบ่แม่นนะ น้องติ๋ม น้องติ๋มคือ บ่กลับบ้าน โอ้ยฮอด เวทีโอ้ บ่อยากเว้า
สวัสดีค่ะ
เละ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 
ตรงไหนอ่ะ
เวที ไม่มีที่อยู่หรอก
ฮะ
เวทีเละมาก
ทำไมอ่ะ
อ๋อไปเบิ่งเอาเอง จะไปไหนกัน
ก็จะไปซื้อน้ำ
อ๋อ
เอ้าไม่มายืนร่วมกันละ
สามร้อยกว่าสี่ร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยไหมอยู่อยู่นี่ไหม
ตอนนี้ก็ร้อยนึงแล้วนี่
แล้วมันค่อยขังเรียกกระชีออกแล้วมันค่อยสิเก็บ
ต้องไปซื้อน้ำต้องหากินข้าวไอ้
ไปเลยไปเลยไปกินก่อน
หาซื้อน้ำ
จ้าจ้า
ซื้อหน้ามาบ
เนี่ยห้องน้ำอยู่นี่ ใกล้ๆ นี่เรา เลาะมาตลอดครับ ลำไยนอนแล้ว สวัสดีจ้าอ้าวปาด สวัสดีครับอาจารย์เบิร์ดอาจารย์อาจารย์เบิร์ดป่ะนี่ ปาดจะมาจากไหนอาจารย์
ลพบุรีครับ
มางานโดยเฉพาะบ่
มางานฮะ
สี่งานเล่นบ่นี่
แม่นครับ
นี่ อาจารย์ตาลมาแล้วครับผม
ไม่ได้มานานเลยผม
จะมามือ จะมามือแรกกับอินนี่หรอกเนาะ
ครับ
แคบว่าสัน จะจัดเปียงยกของไก่แล้วเจ้า
รถเขาไม่ได้เลยเปล่าครับ
อืม
หรือบ้านเขาจอดนี่บ่ได้นี่
จอดนี่ครับ
มองในนี่คุยนะ
แมน ประมาณกิโลหนึ่งครับ นะนอกจากถ้อยใส่รถคันนี้
ใช่พอดี
ถ้อยใส่รถคันนี้แล้วก็เข้าไป
ของผมมันมีล้างเดียวล้างใส่กระเดื่องใส่แฟม
อืม
กระเรื่องผมก็เอามานะครับ
โอ้อาจารย์ตาลครับ
ครับสวัสดี
มาด้วยใจรักจริงๆนะครับพ่ออาจารย์เบิร์ดไป
พ่อแล้วครับพ่อแล้วครับตาเบิร์ด ไหนเนาะ
เนี่ยก็ ฮะ อ๋อ มันบอกยังไงบ่ได้ยิน ห้องน้ำอยู่หันบ่จันเปียก
แม่นครับ
ข้าอยู่มีห้องน้ำเนาะ
ห้าบาทครับ
อ๋อโอเคพักผ่อนตามอัธยาศัยครับผม
ครับ
ฮ้อนฮ้อนครับ ออหวังออดูไปใส่หมดเนาะพี่ครับห้องน้ำนี่ห้องน้ำครับห้าบาทห้าบาทนี่คือเดินเพิ่นคือบ่เล่นเดินนี่เนาะอ้าวยูทูบเบอร์โอ้โอ้ลงได้บ่นะโอ้โอ้โอ้
ผมคิดว่าฝันว่าที่เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เป็นหยัง
ตื่นขึ้นมามึงอยู่ไหนจะค้นเอา
อ้าวเป็นหยัง
ก่อนก็นึกว่าขี่รถมาพูดอันสามคนกับทั้งเทิงกับจ่าเต้ยเหรอดอก
เออ
มันจะเล่นจังไดบ่เราเล่นโดนเล่นดนตรีซะดอก
เออ
โอ้
ลูกลูกอันเสี่ยวมาหาเห็นกันแล้วบ่
ยังผู้ใดครับ
ไปเบิ่งไป
ผู้ใดผมผมมีเซียวอยู่บ่
ไปย่างไป
ทางไหนครับ
ย่างไปพูดพูดย่างไปทางนี้ก็ได้ไป
โอ้ตาย
โอ้
ฮอดแล้วพี่น้องบ่ทันหมู่จักหมู่เพิ่นลงจากรถยามใดเอา
พูดพูดอยู่หน้ารถคันนี้ไป
โอ้นี่ไง
เฮ้
โอ
ย้ย่างก็สิบ่ไหวอ้าวลูกย่างนำก้นอีก
รถผู้ใดบ่เนี่ยคันเนี่ยรถใครเนี่ยมาติดรถไว้ดีกว่ารถใครเนี่ยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเจอกันแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่มึง
เอ่อคู่กันหน่อยคู่กันขอคู่กันหน่อยโอ้โห
อันนี้กีมันนี่กีมัน
ไปเด้ไปเด้
อันอันนี้กีอันนี้ดอก
จับเข้าใกล้
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดใหญ่กว่า
โอ้โหสุดยอดครับ
กอดคอไหมกอดคอได้ไหม
ทนบ่ทนข่อยดอก
กอดข้อ
เออกอดคอได้ไหมเออ
โอ้
เออน่ะ
ป๊าดสุดยอดเลยครับพี่น้อง
โอ้เห็นไหมเห็นไหมเอาเห็นไหมเอาเลย
อันนี้ดอกเห็ดอันนี้ดอกดอกอันนี้กีมัน
เอาเห็นไหม
อืม
ให้พี่น้องคนเบิ่งเนี่ย
อืม
เอาไหมมาไหมเฮาเอาไหมมาไหม
เกิดอะไรขึ้น
สามพี่น้องมาพอกัน
โอ้ ยโอ้ยเนาะคนกันคนเนี่ยเนาะ
โอ้ ยับเข้ามาอีกเนี่ยเอ้ย
เขาถ่ายวิดีโอกัน
ลูกตาลลูกเบิร์ด
เออ
อ่า
ลูกกุ๊ก
โอ
เนี่ย้
สามลูกแม่พี่น้องเอ้ย
สามใบเถา
ขึ้น ขึ้นเวทีนี่กระเดื่องเลยครับ
เอาพอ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 มันเด็ด
โอ้
สามใบเถาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าเป็นพิมพ์เดียวกัน
แต่เพื่อนมันปลุกไปด้วยเนี่ย
มาปลุกยังไงถามอาจารย์เบิร์ดดูโอ้ถาม
อยู่ใส่อยู่บนรถนี่
อาจารย์ลูกการดู
ไม่ทำไม
เออเออหิวเข่าหากินเข่าไว้เลย
สีสี
มีหม่องอยู่เลยพี่น้องทางเพกะอยู่อันห่มมะเขือเทศโอ้มาหยังก่อนมะขามเทศมะเขือเทศพะนะ
สีน้ำเงิน
อ๋อ
น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่เป็น
เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบหก
สามคนได้สี่ร้อยแปดสิบหกครับพี่น้องครับ
ลุกลุก
ไอ้การ
ผู้บ่าว
ไอ้การ ไอ้การ อ๋อน้อง
เจ้าจะไปใส่
ไปข้างนอกครับนอก
เออสินั่งดอก
ข้างนอกไปทางไหน ว่าแม่นอกแพงเลยดิ
ไปเอาไปกินของบ่
บ่บ่บ่
นี่ก็ว่าแม่นอกไปยัง
โอ้ย ปวดเอว
ว่าบ่ได้ดิ
จริงหรือเปล่า น้องแท้ๆอะ น้องแท้ๆพะนะ
โอ้ยคือเหตุการณ์บ่คาดฝันที่ดีว่ะ ตื่นขึ้นมาผมมีคนอีหลีไหมอาจารย์
อันนี้รถนี่อย่างนี่รถนี่
นี่ว่าก็ถามมันตู้ไป
ฮะ
รถตู้ทีมงานเขาบอก
มันบ่หูคือกัน
มีเครื่องเสียงผมดิ
มอนิเตอร์บ่ฮะ เอ้าคือมาอยู่ไกลเพิ่นแต่ซั่น
แม่นอยู่กัน
จะออกไปทานข้าวเหรอ
ไปไหม
ไม่ไป มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆไม่ไปหรอกเหนื่อย อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ่อกันพ่อพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเด้อเมื่อยละ
อ่อนท้องในคอเนี่ย
หมื่นเจ็ดแล้วคนติดตาม
วัยรุ่น เอาอีกแล้ว